ช่วงสู้สุดใจ กำกับโดยเกมวีจินแน่ สวัสดีครับทุกคน ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมผมต้องเอาโรนัลโด เนย์มาร์ เมสซี่ ทำไมต้องเอามาเล่นกองหน้า ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมผมต้องเอามาเล่น ก็คือ ผมชอบแค่นั้น ตรงๆก็คือชอบ ซึ่งโรนัลโดเนี่ยผมชอบมากเลย นั่นแหละ ผมเลยอยากเอามาลงเล่น ถึงผมรู้ว่าไม่ได้เก่งอะไรเงี้ย แต่ว่า ผมก็ชอบนั่นแหละ ผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกัน ก็เพิ่งเล่นนั่นแหละ ถ้าเล่นไก่ๆก็ขออภัยด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย
On to an evening that was made for football.
เอาวะ
The pitch is in great order too. My name's Guy Mowbray, and I'm joined by Sue Smith on the gantry, and hopefully we've got some goals and drama on the way.
อุ้ยทุกคนผมเจอทีมโหด ว่ะ ใช่ไหม อย่างนี้เขาเรียกว่าทีมโหดได้ เปล่า
It's Manchester City versus Arsenal.
เนี่ยดูทีม ผม
Well, thanks as always, Guy. It's a real pleasure to be here.
มาครับ
It's been buzzing ahead of kick-off.
การหลังไว้ครับการหลังไว้
Let's hope the football lives up to the atmosphere.
ก่อน นำครับยังไง เฮ้ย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 
Ronaldo.
ใจเย็นใจเย็น
Lee Kang-in.
ส่งกลับหลังครับฝั่งตรง ข้าม
Back with Dubravka.
ยังไงคนนี้ เฮ้ยโอ้โหเขาดูถูกผมเกินไปละเขาจะเอาโกมายิงโกเหรอ
Veron. Ronaldo. Lee.
เฮ้ย เรียบร้อยเฮ้ยยา
They're just looking now for that final pass through.
ใน นิ่มๆครับโกผม รับนิ่มๆมาส่งบับ
Problem at all in keeping that one out. Ronaldo.
หลุด หลุดโลเอ้ย เกินไปละเกินไปละ โอ้ยส่งผิด
A turnaround in possession. Excellent positioning.
โอ้ฝั่งทีมเขาเริ่มโหดว่ะไป
There could be something building here for Arsenal.
ส่งครับ ส่งมานี่ เฮ้ย
Salah.
ยิง
Real chance.
โอ้ เอาใหม่ครับเอาใหม่ นี่ส่งครับเฮ้ย เฮ้ย
Ronaldo.
ไม่ได้ครับติดโทษที รู้ด้วยว่าใคร
Lacroix.
ส่งครับจังหวะนี้ส่ง
Herrera.
ปั๊บ
Now Neymar.
ส่งงูไม่ทัน
The defence does its work.
กันไว้กันไว้ มาครับทีมผม
Lee.
มาดิไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ปั๊บ
And it's been cut out. There's the turnover.
ออกคุณนะออกคุณนะ
Behind it goes for a goal kick.
โอเคส่งยามาตรงนี้ ส่งครับปั๊บ ส่ง
Cristiano Ronaldo.
ลุดไปไปครับจังหวะ
In behind, can he finish?
นี้ นิ่มๆพอยิงนิ่ม
It's got to be.
โอ้โห
And still danger here.
Neymar for the lead here.
โอ้ย
Goalkeeper more than ready for it.
เฮ้ยโกคนเดียวจากวะ เกินไปละ โอ้แย่ว่ะ
Crespo.
โกเหนียวไปโกคุณน่ะ
Ronaldo. Lee Kang-in.
นี่เบียดครับเบียดเบียดส่งครับโอ้โหติดติด ส่ง ส่งครับ
Ronaldo.
ยิง
Herrera. It's in!
อะไรครับ
Deadlock broken.
แค่นั้นแหละ
Just how crucial could that prove to be?
ผมสู้สุดใจ ทีมผมไม่ได้โหดนะแต่ผมสู้สุดใจแค่นั้นแหละ
Well, if we watch this again, you can see he's under all sorts of pressure, but still manages to keep his cool and he finishes it off well.
ดูช็อตดูช็ อตสักก่อน มับเขา ให้ เรียบร้อย มาครับเกมนี้ ตอนนี้ ก็ได้ 1-0ละ
Well, is there to be a response from Manchester City now as they get the game going again?
อ้าว ครึ่งเวลา เอ้ยหลุด
Neymar.
เนมาโอ้โหอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Denis Bouanga.
ภาพช้าออกมานะเฮ้ย
Veron.
ไม่ใช่ไม่ใช่
Jurrien Timber.
เอ้ย อ้าอย่า
Ronaldo. Hernan Crespo.
เบียดเบียดนี่ โดนโดเข้าไป ดูเอาสิดูเอาดิเอาดิ อ้าว
Juan Sebastian Veron.
โอ้ย
Timber. Lee.
โอ้โหเอาวะ
Ronald Araujo.
กันหลังไว้นะครับกันหลังอย่าหลุดแค่นั้น
Denis Bouanga.
หลังอย่าหลุด
Nice and easy this, just staying patient, not forcing the issue, moving the ball nicely.
หลังอย่าหลุด เฮ้ย
This is a lovely spell of possession,
อ้าวติดครับ ส่ง
but not really going anywhere fast with it.
จังหวะนี้ตา ผม ไป ไป ฮะแค่นั้นแหละ
Just where he wants to be here.
ลา ก่อน อะไรมาดิ ยิงดิ
Here it is.
ปั๊บ
Well, I'm sure he thought he'd scored there. Great goalkeeping.
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัว โอ้ยแหลกๆช็อตนี้มึงโดนกูแน่ พ้น โอ้โหไม่ทัน
Bouanga.
ติด
Hernan Crespo.
ยิงสิ
Ronaldo.
โอ้ย หลังกลับหลังมา
Cristiano Ronaldo.
โอ้โห
And that didn't really take much saving by the keeper.
พี่โด แหม่ยิงบอลเกิน อ้าว
Timber.
นี่ดักไว้ดักไว้เอาชิบหายแล้ว
Lee. Veron.
กลับหลังครับกลับหลังดวดดวด
Lee Kang-in. Not long left, but not much in it either.
ดวด
But that's where any chance of anything developing disappears.
มาดิ นี่ยิงได้ก็ยิง มายิงได้ก็ยิงแค่นั้น
And that's pretty straightforward for the keeper.
นี่ส่งกลับ
Cahill. Ronaldo.
ไปโอ้โหแม่ง
And the pass is incomplete.
อ้าว อะไรของคุณเนี่ย
Nicely won.
Well, just listen to the atmosphere.
ส่งกลับ โอ้โหไม่ทัน
The fans certainly still believe that they can get something from the game, and they want just one last push.
เปลี่ยน ตัวครับผมอะเปลี่ยนตัว เนมาผมไปแล้ว
There is still time.
กลับหลังไป หลุดครับโอ้โหไม่ทัน
Good work to win the ball and stop something happening.
ติดซีติด ดี
That's it.
<laughs> เรียบร้อย ครับ
Full time here, and it's Arsenal who take the win.
1-0 เกมนี้ ก็ได้จบไปละ
Yeah, both teams.
ทีมที่เราเจอนี่ตึงน่าดูนะทุกคนแล้วดูทีมผม นี่ ผมสู้นะทุกคนผมสู้ มา การหลังไว้ก่อน ตั้งรับไว้โอ้โห เดินชิวเกินฝั่งตรงข้ามอ้าวติดเอาจังหวะนี้บุกสิครับ ไปครับ ไปครับโรนัลโดไป โอ้โหโรนัลโด โนรันโดหรือเปล่าโรนัลโด ติดครับติดไปส่งครับส่ง ไปครับ ไปครับ จังหวะนี้ กลับหลัง เฮ้ย เอา จุดลูกโทษครับ ส่งไป ให้คนนี้แล้วก็ยิง มับหัวติด เอา โอ้โห ผมกดผิดอ่ะผมจะกดยิงสักหน่อย ผมไปกดส่งเฉยเลย มาครับ ส่งครับปึ๊บ ขึ้นหน้าหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยกองหน้าไม่มีอ่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม คุยกันได้ฝั่งนี้ ยิงปั๊บ โอ้โห น่าจะไหลเข้าตรงมุมนั้นน่าจะสวยน่าดู ต้องเล่นช็อตต้องเล่นแบบ วางแผนต้องมีแผน ไม่มี <laughs> โอ้ โอ้ย อ้าวเรียบร้อยครับ พี่โดจัดดิ จัดดิ โอ้ย ติดหน้าครับติดตัวหน้า อุ้ยรับบอลไม่ทัน อ้าว โอ้ยอย่านะครับอย่าเอ้ยทุกคน กลับหลังกลับหลัง อ๋อติด เอ้ย อ๋อโกรับ ไปส่งขาคุณโก ประตูปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบ เฮิบไปขึ้นหน้า หลุดจังหวะนี้หลุดแล้ว กลับหลังนิดนึงเนมา พี่โดโอ้ยส่งเบาเกิน วัดปะล่ะอุ้ยชิบหายแล้ว นี่ไม่ได้หรอกโทษทีผมสุดกว่า ส่งต่อเอา เรียบร้อยครึ่งเวลา ต้องสู้ให้ถึงที่สุด ไปโอ้โหไม่ทัน เฮ้ย เอาส่งสิ นี่ลูกหลอกครับอะไรอะไร ไป ขึ้นหน้าขึ้นหน้า จังหวะนี้ ยิง เรียบร้อยครับผม เมสซี่ยิงเข้าแล้ว สู้สุดใจ โอ้ย มาดูช็อตมาดูช็อตส่งให้เมสซี่ครับจังหวะนี้เมสซี่ชาร์จยิง เรียบร้อย สุดใจเลยครับเมสซี่ มาลุยต่อครับจังหวะนี้ ไปครับจังหวะนี้ยังไง เดินชิวเดินชิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เอาดิเอาดิไปส่ง ไปลุดลุดลุดเฮ้ยไปสิ เฮ้ย กลับหลังก่อน ส่ง แล้วก็ส่งอีกที แล้วก็โอ้โห เกินไป อ้าวแหลกเลยอ๋อเครื่องมาแล้ว เอาดิเบียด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 ปั๊บ ส่งต่อ ยาวครับยาวเอาดิขึ้นหน้า ขึ้นหน้าหน่อย ส่งครับส่งยาวๆอ่ะ ส่งให้คนนี้ ยิง ปั๊บ สามเหลี่ยมเนาะสู้สุดใจ ทีมผมมันไง นี่ทีมผมมีของแค่นั้นแหละมาดูช็อตครับจังหวะนี้ส่งมาแล้วส่งให้คนนี้ ทีมผมยิง ได้สามเหลี่ยมนั่นเนาะแค่นั้นแหละ สุดใจปะล่ะ มาครับจังหวะนี้ อ้าวเดินชิวอีกแล้วส่งครับ โอ้ยเน็ตไม่ดี โดรออยู่นี่สับหลอกเดี๋ยวต้องเจอท่าทางเอาไม่ทัน โอ้ยกด skill เมื่อกี้ อ้ายอย่า มาดิ มาแค่นั้นแหละทีมผมสุดกว่า ไปดิขึ้นหน้าสิ <laughs> ทีมผมขึ้นหน้าสิ เอาส่งไม่ได้ โอ้ยเน็ตไม่ดี หนีกัดหน้าไปแล้วเอาขึ้นหน้าสิปั๊บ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  นี่พี่โด เอาขึ้นหน้าเลย โอ้โหทีมคุณเกิน คุณจะมาสกัดขาผมบ่ได้นะ ส่งแรงๆแล้วก็ยิงโอ้ โอ้โหล้ำหน้าว่ะทุกคน เฮ้ยไม่ได้แล้วพี่แคน ใบเหลืองอะกรรมการไม่ใช่ อ้าวครบเวลาครับ 2-0 ทุกคน ทีมผมมีของนะทีมผมมีของ มาลุยต่อทุกคน มาดูฝั่งตรงข้ามดีว่าเขาเท่าไหร่ โอ้โหเขา96โอ้โหรู้ดูทีมเขาดิทุกคน โอ้ผมจะไหวไหมเนี่ย มาไม่ไหวก็ต้องไหวอะวะ อ้าว มา ไปครับ <coughs> ส่งกำลังก่อนทีมเขาโหดเกินเราต้องตั้งรับเอาไว้ดีๆนะ ส่งปุ๊บ หลุดหรือเปล่าเออชึบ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 เนมาเนมา เอ้า <laughs> โอ้ยขอโทษทุกคน ไม่น่าเลย เอาดิเอาดิส่งสิ คุณจะส่งให้ใคร นี่เอาโหเว้ย อ้าว ช้า นี่ติดโทษที ปั๊บส่ง นี่มา ขอคืนละทีนี้ ปั๊บปั๊บนี่คุณทำอะไรกับผมไว้ กลับหลังไปฮึบ โอ้อะไรนี่ผมทำอะไรนี่ <laughs> ไอ้ ไม่ทันไม่ทัน สู้หน่อยทีมผมสู้หน่อย ทีมถึงทีมเขาจะโหดกว่าแต่ใจเราสู้โอ้โหแหลกเลยทีนี้ใจสู้แหลกเลย ในทีมเราสู้เว้ยคน กดมั่วๆเดี๋ยวมันก็ส่งเองนี่แค่นั้นแหละ เอ้ยจุ เอ้ยส่งไปครับ นี่โอ้โหทีมเขามาว่ะ ทีมเขาแข่งว่ะทุกคน นี่ส่ง อ่ามาดิมาดิ ไม่กลัวหรอกเนมาไป ส่งครับแค่นั้นแหละส่งมาดิ มาดิผมไม่กลัวแค่นั้นแหละ เกิดมาไม่มีคำว่ากลัวเกิดมีแต่คำว่าบุก ยิงไอ้ ส่งครับ ส่ง ก็ส่ง ปั๊บปั๊บ ส่งครับ ส่งมาทางนี้ ไปขึ้นหน้า ล้ำหน้าอีกแล้ว <laughs> โอ้ เอาเถอะ รีบส่งสิคุณทีมคุณอะโอ้โหเน็ตฝั่งตรงข้ามแบบรอแร่มากทุกคน <laughs> ดูเน็ตเขาดิ เฮ้ย เฮ้ย โกไป ส่ง ปั๊บ มาเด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  เอา ส่งให้เขาทำไม <laughs> อะไรของผมเนี่ย เรียบร้อย ครึ่งเวลา ผมว่าเกมนี้เสมอว่ะทุกคน ดูส่งละ ถ้าฝั่งตรงข้ามเน็ตมันดีนะผมว่าผมไม่เหลือแน่ๆฝั่งตรงข้ามเขาเน็ตไม่ดีนะ เอามา โหเดินชิวแล้วชอบเหลือเกินท่าเดินชิว มาเดินชิวใช่ไหม ส่งครับ โอ้ยติดอีกแล้ว ส่งเบาเหลือเกิน โอ้โหเด็ นี่เบียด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  เฮ้ยมันหลุดแล้วโกตั้งรับดีๆโกสู้ จบเลย จบเลย โอ้เกมนี้ผมแพ้ว่ะ ดูท่าเต้นสักก่อนดูท่าเต้น ได้เจอไป ดูช็อตดูช็อต ดูเขายิงผมดิ โอ้โห มาผมสู้ต่อด้วยคน รอก่อนรอก่อนเออเอาเถอะ ไปไป อ๋อ ส่ง ปึ๊บปึ๊บ อ่าฮะเรียบร้อยได้แฮน ส่งก่อน ส่งแรงๆเอากลับมาสิโอ้ what the fuck ไปรอหน้าเขาทำไมอ่ะ อย่า นี่ไม่ได้ครับคุณทำอะไร ปั๊บมาโดโดโอ้ยทีมเขาหนักกว่าว่ะ แต่ทีมผมก็สู้แค่นั้นแหละ ทีมผมมีอย่างเดียวคือต้องใจสู้อย่างเดียว <laughs> ไม่มีอะไรจะเสียละ แฮนนะแฮน ใบเหลือง เว้ยใจเย็นเครื่องผม ไม่มีใครไปอยู่กลางอ่ะ ส่งให้พี่โดหน่อย นี่แม่งเอ้ย ผมรู้ว่าจะเข้า โอ้ นึกว่าจะเข้าเมื่อกี้ ดีใจหมดนึกว่าจะสามเหลี่ยม no no นี่ ทีมผมมีอย่างเดียวใจสู้ สู้จนถึงวาระสุดท้าย ของคะแนน เฮ้ยไปได้ไหมนี่โอ้ย แม่ผมเรียบร้อยเลยโดนแย่อย่างง่าย ปั๊บ ส่งครับ ปึ๊บปึ๊บมาดินี่โดนเนมาหลอก อ้าว หมดเวลาแล้วมั้งเนี่ยดูทรงละ อ้าวเนมาผมไปแล้ว โอ้ตลอด นี่ ยิงหน่อย ออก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  ผมอยากเสมอมันจะสวยๆ ตัวไหนอยู่ว่างๆหน่อย เฮ้ย โอ้ฝั่งตรงข้ามเขาเคลียร์อย่างเดียวแล้วว่ะ เฮ้ยเร็วๆหน่อย อ๋อ จบละ กู๊ดบายเลยทีมผม จบครับจบครับบ๊ายบายจบแล้ว